สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับเดือนธันวาต้องระวังอะไรกันบ้างนะครับแหมใบแรกเนี่ยขึ้นมาก็เป็นเรื่องของการนะโดนดึงนะโดนทำให้เราเนี่ยนะมีความอึดอัดโดนทำให้เราเนี่ยนะไปต่อได้ลำบากเขาบอกว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของเอ่อคุณต้องดูให้ดีนะบางทีเป็นคนอิจฉาคุณนะเป็นคนที่ไม่อยากให้คุณได้ดีนะหรืออีกกรณีหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของคนที่เขาเป็นห่วงเราเราก็ต้องดูจุดประสงค์ของเขาว่าเออเขา คิดเห็นประการใด สิ่งที่เขาทำมันคืออะไรยังไงนะครับ มีทั้งดีทั้งเสียนะอันนี้คือคุณก็ต้องมีสติในการยั้งคิดนะครับอ่ะถัดมาของชาวราศีกรกฎเขาพูดถึงภาระที่คุณแบกอยู่เนี่ยนะมันอาจจะเป็นภาระในครอบครัวปัญหาที่คุณต้องเจอคุณต้องแก้ไขนะปัญหาที่คุณเนี่ยต้องเผชิญนะครับดังนั้นในชาวราศีกรกฎเนี่ยก็พึงระแวดระวังเอาไว้สักหน่อยนะครับนะไม่มีอะไรเสียหายนะครับถ้าตัวเราเองเนี่ยรู้นะแล้วก็มีสติในเรื่องของการบริหารจัดการชีวิตนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะก็เป็นเรื่องของจิตเรื่องของใจนั่นแหละนะครับเรื่องของการที่ตัวเราเองเนี่ย อาจจะมีภาวะซึมเศร้านะภาวะคิดถึงอดีตนะภาวะที่เรา อยู่ดีๆก็อยากร้องไห้นะดราม่าขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยทุกอย่างนะผมว่ามันอยู่ที่เราอะนะปลายปีแล้วนะครับเรามีสตินะแล้วชีวิตเราจะได้ไปต่อนะครับนะเรายังไม่ตายเรามีสติชีวิตก็ไปได้ทิศทางดีแหละว่ากันอย่างนั้นเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎ